วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 พวกเราก็มาสู่ช่วงฟังธรรมสนทนาธรรมร่วมกันอีกวันหนึ่ง ก็เข้ามาสู่วันอาทิตย์ เข้ามาสู่วันที่ 15 กันนะว่าเป็นครึ่งเดือนของเดือนที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยนะเวลาก็ช่างผ่านไปรวดเร็วอย่างนี้กิจใดที่เราควรกระทำก็ให้เร่งรีบกระทำกิจนั้นเสียเถิด ก็เหมือนกับทุกๆวันนะก่อนที่จะได้ถวายภัตตาหารนะพวกเราก็ได้นั่งสมาธิภาวนาไปแล้ว สร้างเหตุปัจจัยอันเป็นบุญกุศลที่เกิดจากการภาวนา และรักษาศีลไปแล้ว ขั้นกลางด้วยการฟังธรรมแล้วค่อยถวายทานดังนั้นถัดจากนี้ไปก็ให้พวกเราตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ดธรรมะของเช้าวันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องบางส่วนกับที่เราคุยกันเมื่อวานถึงเรื่องของการสำรวมว่าการสำรวมเป็นอย่างไรได้บ้างพระสูตรนี้อ่านดูคร่าวๆเหมือนชี้ไปที่ตัวพระภิกษุ แต่ในทางปฏิบัติกลายเป็นว่าจะเป็นพระภิกษุ จะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ล้วนแต่นำมาประพฤติปฏิบัติได้ และสิ่งเหล่านี้ก็นับนะสงเคราะห์ได้ในเรื่องของการสำรวมเหมือนกันเราทราบว่าการสำรวมอินทรีย์คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจมันดี เพราะการที่เราสำรวมอินทรีย์ได้ จะเป็นเหตุให้กายวาจาและใจของเรามันเป็นกายวาจาใจที่ดี เมื่อกายวาจาและใจของเราดี จะส่งผลให้สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นเมื่อสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้โพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้น เมื่อโพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้วิชชาและวิมุตติเกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าเงื่อนต้นของวิชชาวิมุตติส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสำรวมอินทรีย์ มาดูว่า ทำอย่างไรจึงจะนับได้ว่าเราเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ จะเหมือนหรือจะต่างจากพระสูตรเมื่อวานอย่างไร พระสูตรนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่22ข้อ272เล่ม22ข้อ272เหตุการณ์เกิดขึ้น ในขณะที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นครสาวัตถี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคก็อยู่ที่วิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้กล่าวกับเหล่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุประกอบด้วยองค์6ประการแล้ว ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ก็จะเห็นว่าเหมือนกล่าวถึงพระภิกษุ โดยเนื้อแท้ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอยู่ว่าธรรมะที่พระองค์แสดงอย่าเข้าใจว่า ท่านแสดงเจาะจงคนใดคนหนึ่ง แต่การแสดงธรรมะของพระผู้มีพระภาคแต่ละครั้ง ก็จะหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชน ก็เหมือนมีธรรมะบทหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคกล่าวสอนเหล่าภิกษุ คนเลี้ยงวัวที่นั่งฟังก็กลายเป็นว่าเกิดความเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จคนเลี้ยงวัวนั้นก็เลย ขอออกบวชในพุทธศาสนา นี่ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ในครั้งพุทธกาล ถึงแม้พระผู้มีพระภาคจะกล่าวกับเหล่าภิกษุ เหมือนธรรมะจะเริ่มต้นด้วย เงื่อนเหตุปัจจัยของภิกษุ แต่ประโยชน์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่หมู่ภิกษุสงฆ์ ก็เช่นเดียวกันนะองค์ประกอบ6อย่าง หรือองค์ประกอบ6ประการ ที่ทำให้ภิกษุ เป็นผู้เหมาะสมกับการ บูชาควรแก่การทำบุญควรแก่การไหว้ของผู้อื่น เป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคอธิบายต่อไปว่า ภิกษุในกรณีนี้ ได้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะอยู่ ได้ฟังเสียงด้วยหูแล้ว ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ได้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ได้รู้รสชาติด้วยลิ้นแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ได้รู้ แจ้งธรรมด้วยใจแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ดีใจ ไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุประกอบด้วยองค์6ประการเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นะ ธรรมะบทนี้พระผู้มีพระภาคก็กล่าวเอาไว้ นะไม่ยาวไม่สั้นอย่างนี้ ก็จะเห็นนะว่าหลักปฏิบัติ เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ จะปฏิบัติอย่างไรดี นี่ก็เป็นหนึ่งในหลายๆหลักปฏิบัติที่จะช่วย ในเรื่องของ การรักษาอารมณ์ การวางอารมณ์ให้เป็นกลาง ต่อเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาได้ ก็อย่างที่เคยบอกพวกเราว่า ด้วยความที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ มันก็เป็นธรรมดาที่ ความกระทบกระทั่ง นะ ความขัดเคืองความไม่พอใจความ ดีใจเสียใจมันก็เกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆ สิ่งที่เราควรจะต่างจากคนทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัตินั่นก็คือ เมื่ออารมณ์ใดๆเกิดขึ้นแล้วก็ตาม หน้าที่เราก็คือรู้ตัวให้ได้เร็ว จากนั้นก็รีบละ ทิ้งปล่อย มันออกไป นะเราอย่าเก็บมันเอาไว้ แต่ต้องสละต้องทิ้งไป ต้องถ่ายถอนออก ทำให้บรรเทาทำให้หมดสิ้นไปจนไม่มีเหลือ นี่แหละคือหลักปฏิบัติของเรา และเมื่อเราทำอยู่บ่อยๆทำอยู่เป็นประจำเราจะเกิดความคล่องแคล่วเกิดความชำนาญ ความสามารถในการละการทิ้งของเราจะเร็วขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆและเมื่อประกอบกับเรามีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงเสียแล้ว มันยิ่งทำให้เราปล่อยเราวางได้ง่ายขึ้น การที่เราจะถือจะแบกรับเอามันก็จะน้อยลง เพราะเราเข้าใจแล้วรู้แล้ว ว่ามันเป็นอย่างไร ก็เหมือนที่หลวงพ่อชาเคยสอนลูกศิษย์ถึงเรื่อง มีคนคนหนึ่งโดนด่าอยู่เป็นประจำก็รู้สึก โกรธไม่พอใจขัดเคือง แต่พอมารู้ทีหลังว่าไอ้คนด่าประจำอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันคือคนสติ ไม่สมประกอบ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็กลายเป็นว่าจะถูกด่ามากขนาดไหน ก็ไม่เกิดความทุกข์ขึ้นอีกเลย เพราะมองเห็นแล้วว่าอ้าว ก็คนมันเพี้ยนนี่ไปสนใจอะไรมา ถึงมี คำโบราณที่ว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ก็เช่นเดียวกัน กับพวกเรา ทำอย่างไรสิ่งที่เรารับรู้มานะผ่านเข้ามาเนี่ย ให้เรามองถึงสภาพ ความเป็นจริงความเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรนะเหมือนที่คุยกันเมื่อคืน เราเปลี่ยนคนอื่นนะเปลี่ยนยากอยู่แล้ว เราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนลำบากอยู่แล้ว โลกมันก็เป็นไปตาม ธรรมดาของมัน สิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือเปลี่ยนที่ใจเปลี่ยนที่ความคิดของเรา นะอย่างที่ปรากฏในพระสูตรนี้เห็นไหมว่า เมื่อมองเห็นอะไร ก็วางความ ดีใจเสียใจออกไป ฟังอะไรมาก็วางความดีใจเสียใจออกไป ลักษณะเดียวกันกับการสำรวม รับรู้มาแล้วก็ไม่ยินดี ในอารมณ์ที่น่ารัก แล้วก็ไม่ไปขัดเคืองในอารมณ์ที่ไม่น่ารัก แต่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เมื่อบาปอกุศลธรรมมันเกิดขึ้น ก็ต้องรู้วิธีละมันออกไปอย่างถูกต้อง เห็นไว้ว่าแทบจะเหมือนกัน 100% คือพระผู้มีพระภาคไม่ได้ห้ามให้เราไปเห็นไม่ได้ห้ามให้เราไปได้ยิน เพราะตราบใดก็ตามตายังดีหูยังดีมันต้องได้เห็นมันต้องได้ยิน สิ่งที่เราจัดการได้คือฝึกฝนจิตใจและความคิดของเรา ให้ เข้าใจ ในสิ่งต่างๆอย่าง แจ่มแจ้งตามความเป็นจริงด้วยปัญญา และเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างไม่ทุกข์ หรือถ้าทุกข์ก็ไม่มากนั่นแหละ พวกเราก็ใช้วิธีการนี้อยู่เรื่อยๆนะเช่น ร้อน ก็เข้าร่ม ร้อนก็เข้าห้างตากแอร์เข้าบ้านเปิดแอร์เปิดพัดลม ฝนตกถ้าจำเป็นต้องออกไปก็ต้องหาเครื่องกันฝน แดดออกถ้าไม่จำเป็นก็ไม่มีใครออกไปไหน แต่กลับคนตากผ้าชอบ เห็นไหมว่า เรา รู้จัก ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น แวดล้อมอยู่และเราก็หาวิธีรับมือกับมันได้อยู่ ฝนตกหนักๆจะมีสักกี่คนเดินไปตากฝนเลย นะ แดดออกเปรี้ยงๆจะมีสักกี่คนเดินตากแดดยิ้มมีความสุข ก็รู้แล้วว่านี่ ฝนตกถ้าเดินออกไปโดยไม่มีเครื่องกันฝนมันก็เปียก แดดเปรี้ยงๆเดินออกไป โดยที่ไม่มีเครื่องกันแดดมันก็ร้อน นะเพราะเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไม่ได้ ฝนตกแดดออกเราเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนที่ตัวเราได้ว่าจะอยู่ร่วมกับแดดออกฝนตกอย่างไรให้เราไม่ ได้รับผลกระทบมากนัก เหมือนกันเลย นะ สภาพแวดล้อมต่างๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาต่างๆหลายครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ปัจจัยหลายอย่างเราคุมไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไรก็แก้ที่เรา เห็นแล้วก็วางได้ยินแล้วก็ช่างมัน ปล่อยไปเหอะช่างมันเถอะ พอเราคิดได้อย่างนี้ทำได้อย่างนี้ ความสามารถในการละการวางของเราก็จะดีขึ้น ประกอบกับปัญญาเราเห็นแล้วเข้าใจแล้วก็ยิ่งทำให้วางได้ง่ายขึ้นอีก แรกๆมันก็ยากลำบากเพราะเราไม่คุ้นเราไม่เคย แต่พอทำบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เก่ง ไม่ต่างอะไรกับความสามารถทางโลก ทำใหม่ๆทำครั้งแรกมันก็ เงอะเงอะงะงะไม่คล่องตัวกันทั้งนั้น แต่เมื่อทำบ่อยๆทำเป็นประจำมันคล่องเอง ทำได้ดีทำได้ไวเอง ก็หวังว่าพวกเราจะขยันฝึกฝนตนเอง เหมือนที่พระผู้มีพระภาคอุปมาถึงนักแม่นธนู ก็ต้องขยันฝึกซ้อมยิง ลูกธนูกะหุ่นที่ทำจากหญ้าหรือก้อนดิน พอฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆเขาก็จะเป็น นักแม่นธนูที่ยิงได้ไกลได้เร็ว เขาก็สามารถทำลายข้าศึกจำนวนมากได้ นั่นแหละ พวกเราเองแรกๆก็ธรรมดา มันก็ไม่ค่อยฟังมันก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก ไม่อยากคิดถึงมันก็คิดถึง ไม่อยากจำ มันก็ไปจำ พออยากลืมมันก็กลับไม่ลืม นี่แหละมันก็เป็นธรรมดาของโลก เมื่อเราฝึกได้ปฏิบัติได้ทำความเข้าใจได้ เราจะเห็นเองว่าการแบกการถือของหนัก ของเรามันจะน้อยลง การ หวั่นไหวการเป็นทุกข์เพราะเรื่องราวที่ผ่านเข้ามากระทบกระทั่ง มันก็จะน้อยลงมันก็จะดีขึ้น เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้โดย สวัสดิภาพ อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ ใครอยากกลับไปทบทวนก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อ 272 ก็จะได้เป็นประโยชน์กัน เอาละ เช้าวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุเดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทาตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัชรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสมาทะเทอปติวานาจิตโตยถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุกราบพระพร้อมกันกราบ